คุณผู้ฟังคะ เคยนึกสงสัยไหมคะ เวลาเราได้ยินเสียงรถพยาบาลวิ่งผ่านไปนะคะทำไมเสียงไซเรน แบบมันถึงไม่เหมือนเดิมตลอด ตอนวิ่งเข้ามาเสียงก็แบบนึง พอวิ่งผ่านไปแล้วเสียงก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอกสารที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะ มีคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์เสียงที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละค่ะ
อืมครับ เป็นปรากฏการณ์ที่นักฟิสิกส์เขามีชื่อเรียกนะครับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์หรือ Doppler effect นั่นเองครับ ซึ่งเอกสารชุดนี้ก็อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดเลยครับว่าทำไมเสียงที่เราได้ยินถึงเปลี่ยนไป เวลาที่แหล่งกำเนิดเสียงอย่าง รถพยาบาลในตัวอย่างเมื่อกี้นี้ มีการเคลื่อนที่เมื่อเทียบกับตัวเราซึ่งเป็นผู้ฟังครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราเจอกันบ่อยจริง ๆ นะคะ แต่ก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีชื่อเรียกหรือว่ามีหลักการอะไรอธิบายเบื้องหลังด้วย วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเอกสารนี้กันนะคะ เพื่อจะสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาทำความเข้าใจว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วก็มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีปัจจัยอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างค่ะ
ครับผมเป้าหมายก็คือทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานของมัน แล้วก็อาจจะเห็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งนะครับ ระหว่างสิ่งที่เราได้ยินกับเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มแกะดูเนื้อหากันเลยนะคะ เอกสารนี่เริ่มต้นด้วยการให้คำจำกัดความของปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ผู้สังเกตการณ์หรือก็คือผู้ฟังอย่างเราๆเนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงมีความถี่เปลี่ยนไปจากความถี่เดิมที่แหล่งกำเนิดเขาปล่อยออกมาจริง ๆ ซึ่งเหตุผลหลักก็เพราะว่ามีการเคลื่อนที่ ที่เรียกว่าสัมพัทธ์นะคะ ระหว่างตัวแหล่งกำเนิดเสียงกับตัวผู้สังเกตการณ์
ใช่ครับคำว่าความถี่เปลี่ยนไปเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ความถี่ของเสียงเนี่ยในทางปฏิบัติมันก็คือระดับเสียงสูงต่ำที่เราได้ยินนั่นเองครับ อย่างเสียงไซเรนรถพยาบาล ถ้าเรายืนอยู่ริมถนนเฉยๆนะครับ ตอนที่รถพยาบาลวิ่งตรงเข้ามาหาเราเนี่ย เราจะได้ยินเสียงไซเรนที่มันแหลมสูงกว่าปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ เสียงจะแหลมแหลมขึ้น
ครับ อันนั้นคือความถี่เสียงที่เราได้ยินมันสูงขึ้น แต่พอมันวิ่งผ่านตัวเราไปแล้วกำลังวิ่งห่างออกไปเนี่ย เสียงไซเรนที่เราได้ยินก็จะทุ้มต่ำลงกว่าเดิม
อ๋อค่ะ
นั่นก็คือความถี่เสียงที่เราได้ยินมันต่ำลงครับ
ชัดเจนเลยค่ะ พอนึกภาพตามแล้วก็เป็นแบบนั้นจริง ๆนะคะ แล้วเอกสารเขาอธิบายกลไกเบื้องหลังเรื่องนี้ยังไงคะว่าทำไมการเคลื่อนที่ถึงทำให้เสียงมันสูงสูงต่ำๆได้แบบนี้
ในเอกสารมีภาพประกอบที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกภาพรถพยาบาลกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวา แล้วก็เปิดไซเรนไปด้วยนะครับ ตัวคลื่นเสียงที่แผ่ออกมาจากรถนะครับ ถ้าเราดูคลื่นเสียงที่แผ่ออกไปด้านหน้า ในทิศทางที่รถกำลังเคลื่อนที่ไป จะเห็นว่าหน้าคลื่นเสียงมันเหมือนถูกอัดเข้าหากันนะครับ
อ๋อ เหมือนมันโดนบีบๆเข้ามา
ใช่ครับทำให้ระยะห่างระหว่างหน้าคลื่นแต่ละลูก หรือที่เราเรียกว่าความยาวคลื่น wavelength หรือ lambda เนี่ยมันสั้นลงครับ
เหมือนกับว่ารถมันวิ่งไล่ตามคลื่นเสียงที่ตัวเองปล่อยออกไปข้างหน้า คลื่นมันก็เลยกระชั้นชิดเข้ามามากขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ถูกต้องครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราดูคลื่นเสียงที่แผ่ออกไปด้านหลังรถ ในทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ จะเห็นว่าหน้าคลื่นมันจะดูยืดออกห่างจากกันมากกว่าเดิมทำให้ความยาวคลื่นด้านหลังรถเนี่ยมันยาวขึ้นครับ
อ๋อ
เพราะว่ารถกำลังเคลื่อนที่หนีห่างจากคลื่นที่ปล่อยไปด้านหลังนั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนด้านหน้าคลื่นโดนบีบ ด้านหลังคลื่นโดนยืดออก แล้วความยาวคลื่นที่เปลี่ยนไปนี้มันส่งผลต่อเสียงสูงต่ำที่เราได้ยินยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับ ความยาวคลื่นกับความถี่เสียงเนี่ยมันสัมพันธ์กันโดยตรงเลย ผ่านความเร็วเสียงครับ ตามหลักฟิสิกส์พื้นฐานเลยนะครับ ความเร็วคลื่น v จะเท่ากับความถี่ f คูณด้วยความยาวคลื่น lambda
V เท่ากับ F lambda ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ v เท่ากับ f lambda ทีนี้ความเร็วเสียงในอากาศ v เนี่ยมันมีค่าค่อนข้างคงที่นะครับ ในสภาวะแวดล้อมเดียวกัน ดังนั้นพอความยาวคลื่นแลมดามันเปลี่ยนไป เพราะการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิด ความถี่ f ที่ผู้สังเกตการณ์แต่ละตำแหน่งวัดได้หรือว่าได้ยินเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย เพื่อให้สมการ v เท่ากับ f lambda มันยังคงเป็นจริงอยู่ครับ
อ๋อ หมายความว่าพอรถวิ่งเข้าหาเรา ซึ่งคลื่นด้านหน้าเนี่ยความยาวคลื่นมันสั้นลงใช่ไหมคะ ความถี่เสียงที่เราได้ยิน f ก็เลยต้องสูงขึ้น เพื่อให้ผลคูณ f lambda มันยังเท่ากับ v เดิม
ถูกต้องครับ
แล้วพอรถวิ่งออกจากเรา คลื่นด้านหลัง ความยาวคลื่นมันยาวขึ้น ความถี่เสียงที่เราได้ยินก็เลยต้องต่ำลง
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ นั่นคือกลไกหลักเลยครับ ซึ่งเอกสารก็มีสูตรที่อธิบายความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างชัดเจนด้วยครับสำหรับกรณีที่ผู้สังเกตการณ์อยู่นิ่ง แต่แหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่นะครับสำหรับผู้สังเกต A ที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งก็คือแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เข้าหาเนี่ยความยาวคลื่นที่ A วัดได้แลมดาหน้าจะสั้นลงคำนวณจาก V vs fs ครับ ส่วนผู้สังเกต B ที่อยู่ด้านหลัง หรือแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ออกเนี่ยความยาวคลื่นที่ B วัดได้แลมดาหลังจะยาวขึ้นคำนวณจาก V plus vs fs โดยที่ V คืออัตราเร็วเสียงในอากาศนะครับ vs ก็คืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงหรือ source แล้วก็ fs คือความถี่จริงที่แหล่งกำเนิดเสียงหรือ source ปล่อยออกมาครับ
โห มีสูตรด้วย แต่ดูแล้วตัวแปร vs หรืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงนี่เอง ที่เป็นตัวการสำคัญใช่ไหมคะ เพราะถ้า vs เป็นศูนย์คือรถหยุดนิ่งเลย ทั้งแลมด้าหน้าและแลมด้าหลังก็จะเท่ากับ VFS เหมือนกันหมดเลย ไม่มีความแตกต่าง
ใช่ครับ ใช่เอ่ย การเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิด VS คือตัวที่ทำให้เกิดความแตกต่างของความยาวคลื่น ซึ่งจะนำไปสู่ความแตกต่างของความถี่ที่ผู้สังเกตแต่ละคนได้รับครับ แต่เรื่องมันยังซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่แหล่งกำเนิดเสียงที่เคลื่อนที่ได้ ผู้สังเกตการณ์หรือผู้ฟังเองก็เคลื่อนที่ได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ซึ่งเอกสารก็มีสูตรที่ครอบคลุมกรณีทั่วไปมากขึ้นด้วยครับ
หมายถึงว่าถ้าสมมติตัวเองไม่ได้ยืนนิ่ง ๆ แต่กำลังขับรถอยู่ แล้วมีรถพยาบาลวิ่งสวนมาหรือว่าวิ่งตามมา แบบนี้ก็ยังเกิดปรากฏการณ์ดอปเพลอร์อยู่ใช่ไหมคะ
เกิดแน่นอนครับ แล้วความถี่ที่เราจะได้ยินก็จะยิ่งเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนที่ของเราด้วยครับ เอกสารให้สูตรทั่วไปสำหรับคำนวณความถี่ที่ผู้สังเกตการณ์ listener ได้ยิน หรือ FL ไว้แบบนี้ครับ FL เท่ากับ V บวก VL ส่วน V บวก VS FS ครับ
สูตรนี้ดูซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อยนะคะ มีตัวแปร VL เพิ่มเข้ามาด้วย อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ VL ก็คืออัตราเร็วของผู้สังเกตการณ์หรือ listener นั่นเองครับผม ส่วน V คืออัตราเร็วเสียง VS คืออัตราเร็วแหล่งกำเนิด แล้วก็ FS คือความถี่ต้นกำเนิดก็เหมือนเดิมครับ ทีนี้สูตรนี้มันเจ๋งตรงที่มันคำนึงถึงการเคลื่อนที่ของทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งคนฟัง VL แล้วก็แหล่งกำเนิดเสียง VS ครับ
แล้วเครื่องหมายบวกลบหรือ to ในสูตรล่ะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใช้บวกหรือลบตอนไหน
อันนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องดูทิศทางการเคลื่อนที่สัมพัทธ์กันครับ เอกสารอาจจะไม่ได้ลงลึกทุกกรณี แต่หลักการง่ายๆก็คือ ถ้าผู้ฟัง L เคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิด S เนี่ย มันจะทำให้เราเจอหน้าคลื่นบ่อยขึ้น ความถี่ FL ก็จะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมักจะใช้เครื่องหมายที่ทำให้ตัวเศษในวงเล็บมันมากขึ้น เช่น plus VL
อ๋อ เข้าหาทำให้เจอคลื่นบ่อยขึ้น ความถี่สูงขึ้น
ครับ แต่ถ้าผู้ฟังเคลื่อนที่หนีออกจากแหล่งกำเนิด ก็จะเจอหน้าคลื่นน้อยลง ความถี่ FL ก็จะต่ำลง มักจะใช้เครื่องหมายตรงข้าม เช่น ลบ VL ครับ ส่วนสำหรับแหล่งกำเนิด S ถ้าเคลื่อนที่เข้าหาผู้ฟัง มันจะไปบีบอัดคลื่นทำให้ความถี่ FL สูงขึ้น อันนี้มักจะใช้เครื่องหมายที่ทำให้ตัวส่วนในวงเล็บน้อยลง เช่น ลบ VS
อือหือ
แต่ถ้าเคลื่อนที่หนีออก มันจะยืดคลื่นทำให้ความถี่ FL ต่ำลง ก็มักจะใช้ plus VS ครับผม
อือหือ ฟังดูเหมือนต้องจำเยอะนิดหน่อยนะคะ แต่พอจะจับหลักการได้ว่าการเคลื่อนที่ของทั้งคู่มีผลต่อเสียงที่เราได้ยินหมดเลย งั้นลองคิดสถานการณ์ดูนะคะ สมมุติว่าทั้งรถพยาบาล S และตัวเราเอง L เนี่ย ขับรถไปในทิศทางเดียวกันเลย ด้วยความเร็วเท่ากันเป๊ะๆเลย แบบนี้ VL กับ VS มันเท่ากัน แต่ทิศทางมันสัมพันธ์กันยังไง เอ๊ะ มันจะเกิด Doppler effect ไหมคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าทั้งคู่เคลื่อนที่ไปทางเดียวกัน ด้วยความเร็วเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ ระยะห่างระหว่างกันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เท่าเดิมตลอด
ในกรณีนี้ความเร็วสัมพัทธ์ระหว่างผู้ฟังกับแหล่งกำเนิดจะเป็นศูนย์พอดีครับ ผลก็คือจะไม่มีปรากฏการณ์ดอปเปลอร์เกิดขึ้นเลยครับ
อ้าว จริงเหรอคะ
จริงครับ ความถี่ที่เราได้ยิน FL จะเท่ากับความถี่ที่แหล่งกำเนิดปล่อยออกมา FS เป๊ะๆเลยครับ นี่แสดงให้เห็นว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าใครเคลื่อนที่ แต่เป็นการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างกันต่างหากครับ
โห เพิ่งเข้าใจคำว่าสัมผัสชัดเจนก็ตอนนี้ละค่ะ แสดงว่าถ้าความเร็วไม่เท่ากัน หรือทิศทางต่างกันนิดเดียว ก็เกิดผลได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดวิ่งเข้าหาเรา เราวิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิด เราวิ่งหนี หรือแหล่งกำเนิดวิ่งหนี ขอแค่มีความเร็วสัมพัทธ์ที่ไม่ใช่ศูนย์เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ มันเป็นหลักการที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังมากนะครับ แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงโดยตรงเลยระหว่างการเคลื่อนที่ในทางกลศาสตร์ กับสิ่งที่เราสังเกตได้จากคลื่น ไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียง หรือจริง ๆ แล้วก็รวมถึงคลื่นอื่น ๆ ด้วยนะครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากเสียงรถพยาบาลหรือรถตำรวจ มีตัวอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่เราอาจจะเจอปรากฏการณ์นี้แต่ไม่รู้ตัว
มีครับ ลองนึกถึงเสียงรถไฟดูครับ ถ้าเรายืนรอที่ชานชาลา ตอนรถไฟกำลังวิ่งเข้ามา เสียงวูดหรือเสียงล้อบดกับราง จะฟังดูสูงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ
อืม
พอรถไฟผ่านไปแล้ว เสียงก็จะทุ้มลง หรือแม้กระทั่งเสียงรถแข่งในสนามแข่ง เสียงเครื่องยนต์ตอนวิ่งเข้าหาเรา กับตอนวิ่งห่างออกไปก็จะต่างกัน
จริงด้วยค่ะ เสียงรถแข่งนี้ชัดเลย เสียงมันวูมผ่านไปแบบเปลี่ยนโทนเสียงไปเลย
ใช่ครับ หรือถ้าแบบใกล้ตัวมากๆเลย เสียงแตรรถยนต์ที่วิ่งสวนมาหรือวิ่งแซงเราไป ก็มีการเปลี่ยนแปลงความถี่เล็กน้อยเหมือนกันครับ เพียงแต่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าเสียงไซเรน ที่ดังต่อเนื่องแล้วก็มีความถี่ค่อนข้างคงที่
จริงด้วยค่ะ แล้วหลักการนี้มันถูกนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างไหมคะ นอกเหนือจากแค่การอธิบายปรากฏการณ์ที่เราได้ยินเฉย
โอ้โห มีการนำไปประยุกต์ใช้เยอะมากเลยครับ อย่างที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคือเรดาร์ตรวจจับความเร็วของตำรวจจราจรนะครับ
ๆ อ๋อ ที่จับคนขับรถเร็วนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็ใช้หลักการดอปเปลอร์เหมือนกัน แต่เป็นการใช้กับคลื่นเรดาร์ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แทนที่จะเป็นคลื่นเสียงนะครับ ตำรวจจะยิงคลื่นเรดาร์ออกไปกระทบรถเป้าหมาย แล้วก็วัดความถี่ของคลื่นที่สะท้อนกลับมา ความแตกต่างของความถี่ระหว่างคลื่นที่ส่งออกไป กับคลื่นที่สะท้อนกลับมา จะบอกได้ว่ารถคันนั้นกำลังเคลื่อนที่เข้าหา หรือออกห่างจากเครื่องยิง ด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับ
โห เพิ่งรู้เลยค่ะว่าเรดาร์จับความเร็วใช้หลักการเดียวกับเสียงรถพยาบาลเลย แค่เปลี่ยนชนิดของคลื่นเท่านั้นเอง
ใช่ครับ หรือในการพยากรณ์อากาศ เรดาร์ตรวจอากาศก็ใช้หลักการดอปเปลอร์ในการวัดความเร็วและก็ทิศทางของหยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งในก้อนเมฆเพื่อดูการเคลื่อนตัวของพายุครับ
อ๋อ ที่ดูว่าฝนจะตกทางไหน พายุจะมาทางไหน
ประมาณนั้นครับ หรือแม้กระทั่งในทางการแพทย์เครื่องอัลตราซาวด์บางชนิด ก็ใช้ Doppler effect กับคลื่นเสียงความถี่สูง เพื่อตรวจดูการไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือด หรือการเต้นของหัวใจทารกในครรภ์การเปลี่ยนแปลงความถี่ของคลื่นเสียงที่สะท้อนกลับมาจากเม็ดเลือดแดงที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือดได้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ จากแค่การสังเกตเสียงไซเรนรถพยาบาล กลายเป็นหลักการสำคัญที่ใช้ในเทคโนโลยีหลายๆด้านขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ ค่ะ
ครับผม มันแสดงให้เห็นว่าหลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์ แม้จะดูเรียบง่ายนะครับ แต่สามารถนำไปต่อยอดแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้อย่างกว้างขวางมากครับ การเข้าใจปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เนี่ยไม่ใช่แค่การรู้สูตรคำนวณ แต่เป็นการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างการเคลื่อนที่กับธรรมชาติของคลื่น ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในหลาย ๆ สาขาวิชาเลยทีเดียวครับ
สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะคะ เอกสารชุดนี้ก็ได้อธิบายปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ว่าคือการที่ผู้ฟังรับรู้ความถี่เสียง หรือก็คือระดับเสียงสูงต่ำนั่นแหละค่ะ เปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อมีการเคลื่อนที่สัมพัทธ์ระหว่างตัวผู้ฟังกับแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งมันอธิบายได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงของความยาวคลื่นเสียงที่ถูกบีบอัด หรือยืดออก เนื่องจากการเคลื่อนที่ แล้วก็สามารถคำนวณความถี่ที่เปลี่ยนไปนี้ได้ โดยพิจารณาความเร็วของทั้งผู้ฟังและแหล่งกำเนิดค่ะ
ใช่ครับ เป็นการสรุปที่ครอบคลุมประเด็นสำคัญที่เราคุยกันได้ดีเลยครับ การทำความเข้าใจหลักการนี้นะครับ ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจเสียงรอบตัวได้ดีขึ้น แต่ยังเป็นการเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจในหลักการเดียวกันนี้ ที่อาจเกิดขึ้นกับคลื่นชนิดอื่น ๆ ด้วยครับ
นั่นสินะคะ พอคิดแบบนี้แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย ถ้าการเคลื่อนที่สัมพัทธ์มันส่งผลต่อคลื่นเสียงที่เราได้ยินได้ขนาดนี้ แล้วมันจะส่งผลต่อคลื่นแสงที่เรามองเห็นด้วยหรือเปล่าคะ อย่างเช่น แสงจากดวงดาวหรือกาแล็กซีที่อยู่ไกลมากๆ แล้วก็กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆ เทียบกับโลกเรา การเคลื่อนที่ของมันจะทำให้สีของแสงที่เราเห็นเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ หลักการดอปเพลอร์นี้จะสามารถใช้อธิบายปรากฏการณ์ในระดับจักรวาล หรือว่าเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงได้อีกหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ชวนให้คิดแล้วก็ลองไปสำรวจต่อยอดจากสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้จริง ๆ ค่ะ